ให้เสียงภาษาไทยโดย Jin Studio
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไอชาสตูดิโอหรอ เฮ้ยจะไปไหนรีบไปไหนเอามาตอบกันก่อนเดียว
ถ้าฉันมีพลังแล้วก็ ฉัน อยากได้ พลัง ดาบเหรอ
ก็ดาบไง ตอนนี้ถึงตาของเธอแล้ว ฉันจะให้พลัง และจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น ลุยไปเลย
อืม ได้เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นดาบไปซะงั้น
ฉันจะเสี่ยงทั้งชีวิต ไม่สิ เสี่ยงทั้งดาบเลย หวังว่าจะทำให้เด็กคนนี้แข็งแกร่งขึ้นได้นะ
ขอขอบคุณคลิปเนื้อหาดีๆจากต้นฉบับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา สามารถกดติดตามผลงานของพวกเราได้ที่เพจ Jin Studio และ TikTok ที่มีนามว่า Jin Studio ด้วยนะ และ YouTube ที่พวกท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราได้นะ สีแดงมันไม่สวยต้องกดให้เป็นสีเทาด้วยนะ แล้วเราว่ามีคลิปสนุกๆให้ทุกท่านดูได้อย่างแน่นอน วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ さようならคามิซามะ。